เพื่อการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนกองทัพให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำมาโดยตลอดนะคะ โดยล่าสุดนะคะ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเฉลิมพระเกียรติ 70 ปีครองราชย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งดำเนินการโดยกองทัพภาคที่ 2 จะคืบหน้าอย่างไร ไปติดตามได้จาก Insight กองทัพวันนี้ค่ะ
ครับ
จากสภาพปัญหาราษฎรบ้านกระโสบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีและโครงการสร้างสถาบันวิจัยและพัฒนาสมุนไพรเฉลิมพระเกียรติมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาต้องประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำทางการเกษตรจากสถานการณ์ภัยแล้งส่งผลให้พืชผลทางการเกษตรและการพัฒนาพืชสมุนไพรของราษฎรในพื้นที่ได้รับความเสียหายเนื่องจากไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ในห้วงหน้าแล้ง ซึ่งกองทัพภาคที่ 2 ได้ดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนตามโครงการ 70 ปีครองราชย์ประชารัฐรวมใจพักรักน้ำตามรอยเท้าพ่อ
การขุดบ่อเพื่อ สต็อกน้ำไว้เป็นน้ำต้นทุนจำนวน 5 บ่อ แล้วก็ในเรื่องของคลองไส้ไก่ส่งน้ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว 100% ครับคงเหลือแต่ในระบบท่อขนาดใหญ่ซึ่งลำเลียงน้ำ ตัวนี้ก็จะทำไปได้แล้วประมาณ 91% ครับโครงการอื่นๆขณะนี้ก็จะมีเรื่องของโครงการปั้นโอ่งประชารัฐซึ่งเป็นโครงการที่เราได้ริเริ่มขึ้น ส่วนนี้ก็เราก็ดำเนินการไปแล้วที่เรียกว่าก็ประมาณ 7,500 ใบในตัวโอ่งพวกนี้ส่วนอีกโครงการหนึ่งก็เป็นโครงการที่เรียกว่าโครงการกองทัพบกซ่อมแซมบ้านทั่วไทยเทิดไทยปีมหามงคลก็ ในขณะนี้ก็ดำเนินการ 1,136 หลังคา
จากการดำเนินงานของกองทัพภาคที่ 2 โดยกองพันทหารช่างที่ 201 และ 202 กรมทหารช่างที่ 2 ได้รับมอบหมายจากกองทัพบกให้ดำเนินโครงการปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำตามนโยบายของรัฐบาลดำเนินการขุดสระน้ำจำนวน 5 แห่ง ปัจจุบันคืบหน้าไปแล้วกว่า 90% โดยได้บูรณาการร่วมกับกรมชลประทานศึกษาแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านเพื่อวางระบบท่อสูบน้ำจากแม่น้ำมูลมากักเก็บไว้เป็นแหล่งน้ำสำรองค่ะสำหรับแหล่งน้ำทั้ง 5 แห่งที่ทำการปรับปรุงขึ้นมานี้นะคะจะทำการสูบน้ำจากแม่น้ำมูลไปกักเก็บไว้สำหรับให้พี่น้องเกษตรกรได้ทำการเกษตรและใช้ในการอุปโภคบริโภคค่ะ
ในปีนี้ทหารเพิ่นมา ขุดสระ ให้เนี่ยก็รู้สึกดีใจหลายก็สิได้มีอาชีพเพิ่มขึ้นเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชเพิ่มขึ้นเฮ็ดนาปางเพิ่มขึ้น
ถูกใจบ่คะ
ถูกใจถูกใจค่ะเพราะว่ามันเป็นโครงการของพ่อหลวงของเฮา ถูกใจประชาชนมาก
สำหรับโครงการปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำแห่งนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 สามารถกักเก็บน้ำได้ถึง 200,000 ลูกบาศก์เมตร ราษฎรในหมู่บ้านจะมีน้ำใช้ทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอตลอดปี บนพื้นที่ 1,500 ไร่ ประชาชนได้รับประโยชน์ 6,000 คน ทำให้หลายครอบครัวเริ่มที่จะวางแผนในการทำการเกษตร ปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และชาวบ้านที่ออกไปทำงานอย่างต่างถิ่น ก็จะกลับมาทำการเกษตรที่บ้านเกิด และมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป ศูนย์ข่าวภูมิภาคททบ 5 นครราชสีมา รายงาน